นะครับทั้งคู่ยังกอดคอกันอยู่นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วทั้งสามทีมนะครับ มาดูกัน มาดูกันว่าทั้งสามทีมนี้ใครจะอยู่ใครจะไป
เดี๋ยวโผล่หน้าออกมาสองทีมให้สมกับชื่อเทพหงทองของนาเมยยังไม่โผล่ออกมาช่วงนี้อยู่ที่ผู้บรรยาย
ตรงกลางก็คือเทพนรสิงห์นะครับฉายาเดิมของท่านครับจากเชียงอาจหมู่สี่แชมป์เก่า หนีขึ้นมาตามมาด้วยพรหลวงพ่อใหญ่ของโคกพ่อเห็นออกมาแล้วเทพหงทอง
หมูสีนะครับหมูสีในร่องน้ำที่สองเทพนรสิงห์เทพนรสิงห์แรงขึ้นมาเทพนรสิงห์แรงขึ้นมาเทพนรสิงห์แรงขึ้นมาตามมาติดๆตามมาติดๆตามมาติดๆตามมาติดเรือเทพหงทองเรือเทพหงทองในร่องน้ำที่หนึ่งส่วนโคกพลอยเรือพรหลวงพ่อโตพรหลวงพ่อโตก็ตามมาติดๆตามมาติดๆตามมาติดๆตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ตามมาติดในร่องน้ำที่สองเชียงอาจก็ยังหนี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 
แชมป์เก่าก็หวังหมายว่าจะหนีเรือใหม่จากน้ำไม้เทพหงทองหนีได้หรือเปล่าน้ำไม้ไอ้มาตามมาตามมาตามตามหนีนะมาหนีหนีหนีได้หรือเปล่ายังได้อีก100 เมตรสุดท้าย
มาดูกันใน100 เมตรสุดท้ายแชมป์เอ๋ยแชมป์เก่าสาวสวยจากเชียงอาจในนามเรือเทพนรสิงห์ในร่องน้ำที่สองตอนนี้ยังได้เปรียบคู่ต่อสู้อยู่ประมาณ2ลำเรือดูด้วยสายตายังนำอยู่ดูสองลำเรือแต่ว่าตามมาที่แรงขึ้นมาแรงขึ้นมาแรงขึ้นมานาเมยแรงขึ้นมาแรงขึ้นมา
เอาให้ถูกขึ้นนะครับเข้าให้ถูกช่อง เข้าให้ถูกที่
แรงขึ้นมา
อย่าฆ่าตัวตายนะอย่าฆ่าตัวตายนะ
ดูดูดู ตอนนี้นะครับ
นรสิงห์ไหลเข้าเส้นชัย ตามมาด้วยเทพ
หงทอง แล้วก็พอหลวงพ่อโต เกือบไปแล้วครับเกือบไปยาหลงยาหลุดตรงสุดท้าย นะครับยังรักษานะครับ ความเป็นเทพนรสิงห์อยู่เหมือนเดิมครับสำหรับหมู่สี่ นะครับเข้าเป็นที่หนึ่งในเที่ยว ที่สามของรอบแรกนะครับต่อไปเป็นเที่ยวที่สี่นะครับในรอบแรกของเรือหญิงก็ประกอบไปด้วยเรือ จากหมู่หกนวลตาลร่องน้ำที่หนึ่งเจ้าแม่สองนางบ้านตะคำหมู่ที่สอง ร่องน้ำที่สองแล้วก็ เรือจากนวลผู้ทองครับร่องน้ำที่สาม
ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการสำหรับสายสี่ ที่หนึ่งเชียงอาจเรือเทพนรสิงห์ ที่สอง นาเมยในนามเรือเทพภูทอง